เกียเซลประเทศไทย เปิดตัว The New Kia Carnival H E V เซเว่น Seater มุ่งยกระดับทุกการเดินทางของทุกครอบครัว เกียเซลประเทศไทย เปิดตัว The New Kia Carnival H E V เซเว่น Seater M P V รุ่นเรือธงโฉมใหม่อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ภายใต้คอนเซปต์ Built for Every Move of Life ยกระดับประสบการณ์การขับขี่รถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวยุคใหม่ ด้วยสมรรถนะการขับขี่จากเครื่องยนต์เทอร์โบขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด ห้าสิบสี่ กิโลวัตต์ และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยหกสิบเจ็ด นิวตันเมตร ทันสมัยยิ่งขึ้น ด้วยดีไซน์ภายนอกโฉมใหม่ ที่ผสานสไตล์ความเป็นรถ S U V และ M P V เข้าด้วยกัน และการออกแบบภายในที่ให้ความสปอร์ตแบบพรีเมียม และยกระดับการนั่งโดยสารให้เหนือระดับยิ่งขึ้น ด้วยฟังก์ชันใช้งานที่ครบครัน ตอบโจทย์ทุกบทบาทของชีวิตประจำวัน และเคียงข้างช่วงเวลาสำคัญของทุกคนในครอบครัว สำหรับ The New Kia Carnival H E V เซเว่น Seater มีให้เลือก สอง รุ่นย่อย ได้แก่ The New Kia Carnival H E V เซเว่น Seat Luxury และ The New Kia Carnival H E V เซเว่น Seat Premium โดยเกียเซลประเทศไทย พร้อมส่งมอบรถและเปิดให้ทดลองขับ ณ โชว์รูมเกียทุกสาขาทั่วประเทศแล้ววันนี้